คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเท่านั้น โปรดใช้จักรยานในการรับชม สวัสดีทุกคนแล้ววันนี้ครับอยู่ในช่อง God of Shadow อีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox Map Toilet Tower Defense นะทุกคน แล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็ทำการมาทำ Challenge นะคะ ใช้แต่เจ้า Seagull Cameraman นะฮะ อ่ะก็ก่อนที่คลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยฮะ อ่ะก็เดี๋ยวผมขอเพิ่มเจ้า อ่า สปีก Speaker นะฮะ ระดับ uncommon มาตัวหนึ่งไม่ใช่ Speaker นี่ Sparkle Cameraman นะฮะ โอเค มันเป็นตัวต้นเกมนะ เพราะเขานี่ราคาแพงอยู่แล้วแบบเจ้า Seagull Cameraman นะฮะ อ่ะไม่รู้ว่าโดน nerf หรือยังนะฮะ เมื่อก่อนมันวางแบบ infinity เลยนะฮะ โอเค อ่ะโอเคผมก็ข้อมูล Nightmare ไปนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะไฟคลิปไปเลยนะฮะ ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะฮะ อ่ะก็เพื่อเป็นการเสียเวลาในการนะฮะ เดี๋ยวเราทำแบบคลิปไปช่วง wave ที่สามสิบถึงห้าสิบกันเลยฮะ โอเค ก็ได้พร้อมแล้วไปเลยฮะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ wave สี่แปดนะฮะ ก็ ตอนนี้นี่คือแบบโอ้โหยังยากเนี่ยผมเพิ่งรู้นะคะว่ามันโดน nerf เนี่ยหรือวางได้แค่สี่ตัวนะฮะตอนนี้มัน infinity โห ฮะ เนี่ยทุกคนดูเวลาด้านขวาบนนะฮะไปสามสิบกว่านาทีเนี่ยอย่างนานนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวผมอัปเกรดเจ้านี้ไปก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันยากหน่อยก็คือเจ้า ไอแอตโตเนี่ย ไอ อะไรนะตัวที่มันบินอะฝูงๆอะ เนี่ยตัวเนี้ยทุกคน ไอเจ้าคอลทอยเล็ตนะฮะ มันนกมันบินผ่านมาเลยไม่โดนนะฮะมันเป็นตัวบิน เดี๋ยวมันตีโดนแต่ไอตัวเนี้ยเนี่ยตัวที่ผมเอามาต้นเกมเนี่ยนะฮะแต่หลังเกมสรุปต้องใช้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมบินผ่านไปเลยนะฮะ โหรีบบางก่อน เลือดมันเยอะอยู่นะตัวนี้ โอเค เฮ้ยหลุดไปเนี่ยหลุดไปเนี่ย โหเวฟฟรีแปดแล้วนะ ถ้าหลุดนะ อือหือ วางเยอะๆนะฮะให้มันสตันไป ผมว่าหลุดแน่เลยวะ ไม่ผมว่าหลุดผมว่าหลุด เฮ้ยรีบลบรีบลบ วางตรงนี้ โอเคทุกคน โห เลือดเหลือหมื่นแปด นะฮะดูอีกรอบนึงดูโอเคโอเคดูอีกรอบนึงเอ้ยผมกดอัปเกรดไม่ได้ ผมว่าหลุดวะผมว่าหลุดชัวร์ ฮะไม่รอด อ่าไม่รอด นะอุ้ย ผมเลือดเหลือแปดสิบ รอดเฉยฮะ โอเค เหลือเจ้าอันนั้นตัวเดียวละเจ้าบอสแฟนฮิทเลตนะฮะโอเค ชิวๆนะฮะ ถ้าหลุดมาอีกตัวนึงนี่จบเลยนะเหลือเลือดแปดสิบเนี่ย โอเคอีก wave เดียวนะฮะก็จะถึงเจ้าไมเคิลแจ็คสันละ เดี๋ยวเราข้ามกันไปเลยนะฮะเพราะว่านี่หนึ่ง wave ตอนนี้นี่ใช้ประมาณ ห้าหก นาทีเลยนะฮะ โห โอเค อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ wave สี่เก้านะคะเหลืออีกตัวหนึ่ง โอเคอันนี้ตัวเดิมคือไม่เป็นไร ถ้า wave ห้าสิบนี่มีแต่ตัวโดนพื้นก็คือชิลเลยนะฮะพอนกมันเลือดตัวละแสนนะฮะ up max cooldown ห้าวิ cooldown ตัวละห้าวิ ถ้างั้นก็ยี่สิบวิ ก็จะเป็น ล้านหก นะฮะยี่สิบวิแหละ ดี พี เอส ล้านหกไม่ใช่ ดี พี เอส damage รวมทั้งหมดล้านหกนะฮะ โอเค เฮ้ยเจ้านี่นี่น่าจะบินได้นะฮะ เจ้าอันนี้เนี่ย เนี่ยที่โดนอุ้มอยู่นะฮะตัวนี้มันบินเลยลอยได้ ให้ผมผมต้องรีบวางนี้ละ โอเคทุกคน เอาหายไปแล้ว เอาอ๋อ คือจริงๆอ่ะมันบินได้แต่ว่ามันโดนเพื่อนจับเนี่ยจับอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันพอมันโดนจับมันโดน damage ตัวแรกนะฮะมันก็เลยบินไม่ได้ แล้วก็โดนไปเลย โอ้โหเรียกว่าพากันมาตายนะฮะโอ้โห เพื่อนเลวมาก เนี่ยทุกคนเนี่ยมันจับกันอย่างเงี้ย เนี่ยตัวด้านหน้าโดน damage ก่อน มันเอามาเป็นแบบโล่ toilet เนี่ยเห็นไหมทุกคนแต่ตัวด้านหน้าโดนก่อน แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ไหวแล้ว โอเค ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย เงินเหลือสองหมื่นนะฮะแต่วางมาเลยไม่เป็นไรไว้สุดท้ายแล้ว ทำไมมันมาไกลยังวะตัวนี้ เจ้าฟอร์มตี้เลือกสองล้านนะฮะ ชิวๆไหวชิวไหวชิว โอเค นะฮะ นี่เลย จึ๊บ โอเค วางได้สามตัว เดี๋ยวคนดูเลือดดูเลือด ลดเป็นน้ำเลยนะฮะ เนี่ย ลดทีละแสนนะฮะ จึ๊บ โอเค ตายแล้วเจ้าฟอร์มตี้นะฮะ เรียบร้อย เหลือเจ้าอันนั้นเจ้าแฟนที่ทอเลตเอ้ยหลุดไปเนี่ย เฮ้ยเลือดเหลือสิบล้านสิบตัวใช้นกสิบตัว เจ็ด หกเฮ้ยมันหลุด ไม่น่าวางตัวให้สตันเลย นกหลุดไปตัวหนึ่ง โอเคไม่เป็นไรนะฮะผ่านแล้ว โหเล่นอย่างนานนะคะสี่สามนาที โหโคตรนานอันนี้ตัดไปเหลือเก้านาทีนะจริงๆนี่โคตรนานนะ อ่าโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ต้อง อขอตัวลาไปก่อนนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ